พวกนั้นนะครับอุบาสกข้างหน้าเราเนี่ยอุบาสกปรก เอาว่าไป
กราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระครับ ที่เคารพยิ่งแล้วก็สวัสดีญาติธรรมณที่ลานธรรมเวทีแจ้งวัฒนะและญาติธรรมที่กำลังชมรายการอยู่ทางบ้านครับวันนี้ผมมัคคทายกครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรสวัสดีครับ
อืม
ขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์หอมจังสปอนเซอร์รายหลักวันนี้หลายท่านนะครับหลังจากที่เรามีการแนะนำสินค้าหลวงปู่เรื่องผลิตภัณฑ์หอมจังปรากฏว่าสินค้าขาดตลาดมากเลยครับหลวงปู่
อืม
วันนี้ผมก็เลยไม่ได้นำผลิตภัณฑ์หอมจังขึ้นมาเพราะเมื่อไหร่เรานำโฆษณาพูดปุ๊บหลวงปู่จะมีการจองเยอะมากเลยครับจนกระทั่งทำผลิตไม่ทันครับหลวงปู่
ที่หลังโฆษณาตัวเองบ้างเผื่อจะมีคนจอง
คงจะหมดสิทธิ์แล้วล่ะครับหลวงปู่
ทำไม
เอ่อเพราะว่าเขาบอกว่าผมกลัวเมียแต่จริงผมไม่ได้กลัวครับหลวงปู่เมียผมน่ากลัวครับ
อืม
ก็เลยวันนี้นำหนังสือมา
มาอยู่มาอยู่ตรงนี้ใกล้พระถึงพูดได้ถ้าอยู่ข้างล่างนี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ
<laughs> อยู่กับหลวงปู่นี่ปลอดภัยครับเขาบอกว่าอยู่หลวงปู่เคยมีคนบอกว่าอยู่ใต้ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างน้อยสุดก็ได้ร่มเงานี่หมายถึงยังไงครับหลวงปู่
ก็ได้ร่มเงาแต่ก็อาจจะได้ขี้นกขี้จิ้งจกตามมาด้วย ได้ร่มเงานะมันหมายถึงได้ความความร่มรื่นเพราะผู้ใหญ่จะปกป้องอภิบาลรักษา แต่ก็อาจจะมีขี้นกขี้จิ้งจกหล่นใส่กระบาลบ้างก็แล้วแต่เหตุปัจจัย จบ
ครับสำหรับวันนี้ครับหลวงปู่มีหลายท่านนะครับสนใจในเรื่องคำสอนของหลวงปู่แม้แต่นักสื่อข่าวฝรั่งเศสนะครับหลวงปู่ผมมีโอกาสสัมภาษณ์เขาว่าที่จริงเขาสนใจในคำสอนของหลวงปู่มากนะครับเขาจึงได้นำมามาศึกษาประวัติครับหลวงปู่
ผู้สื่อข่าวฝรั่งเศส
ใช่ครับหลวงปู่สองคนที่มาทำประวัติของหลวงปู่นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับเขาติดตามคำสอนของหลวงปู่มานานแล้วครับเขาบอก นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เขาทำทำมาทำประวัติหลวงปู่ที่ถึงเมืองไทยครับหลวงปู่
เหรอ อืม
ครับ นั้นวันนี้นะครับมีหนังสือนะครับหลายท่านนะครับโดยเฉพาะสโลกนะครับที่ผมได้อ่านในแต่ละวันสโลกก็คือบทความให้หลวงปู่อธิบายนะครับสโลกคืออะไรนะครับมีเยอะมากเลยครับในหนังสือเล่มนี้
บทสโลกเนี่ยมันไม่ได้เขียนโดย โดยสมองมันเขียนโดยการที่ใจรู้ถึงเขาเรียกว่าการปิ๊งหรือใช้คำว่าปิ๊งก็ได้ ใจรู้ถึงไม่ได้เขียนโดยสมองคิด ใจรู้ถึงธรรมชาติแท้ของจิตใจรู้ถึงธรรมชาติแท้ของธรรมชาติรอบกายใจรู้ถึงธรรมชาติของ สภาวะ รอบข้าง เป็นกระบวนการใจรู้ถึง เขาจึงเรียกว่าบทสโลกซึ่งเป็นปริศนาธรรม ภาษาเซนเขาก็เรียกว่าโกอานก็ได้ จบ
ครับหนังสือเล่มนี้นะครับมีข้างหน้าเขียนคำว่าบทสโลกแห่งพุทธอิสระอารามธรรมอิสระวงเล็บอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากได้สุภาษิตหรือบทสโลกที่ดีๆเอาไว้เป็นบทเตือนใจนำไปปฏิบัติก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่แผงหนังสือนะครับส่วนเล่มที่สองครับหลวงปู่ บอกว่านะครับ เกาะชายจีวรครับหลวงปู่ เรื่องเล่าของศิษย์พระพุทธครับหลวงปู่เล่มนี้มี เกี่ยวกับประวัติองค์หลวงปู่และก็วิธีคิดธรรมะคำสอนของหลวงปู่ใช่ไหมครับ
อืมมันเป็นบทเขียนข้อเขียนของลูกศิษย์หลากหลายที่เขาเคยเรียนกรรมฐานปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกัน แล้วเขาก็เอาความรู้ที่เขาได้เอามาลงบรรยายถ่ายทอดลงแต่ละคนแต่ละคนมั่ง เท่าที่ทราบเป็นอย่างนี้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นเล่มที่สองหรือที่สามแล้วเล่มแรกๆนั่นมัน อัน เล่มแรกๆรู้สึกเขาไม่ได้พิมพ์แล้วมั้ง
ครับเล่มถัดไปหลวงปู่บทนี้น่าสนใจครับที่ใช้คำว่าสุญญตสมาธินะครับการทำจิตให้แข็งแรงและมีปัญญาสุญญตสมาธินี้มีความหมายอย่างไรครับหลวงปู่
สุญญตสมาธิก็คือ จิตที่เพ่งความว่างเป็นอารมณ์ ซึ่งจะแตกต่างจากการวางและว่างนะการเพ่งความว่างเป็นอารมณ์ก็คือผูกจิตเอาไว้ในความว่างจนกลายเป็นองค์ฌาน จบ
ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าพี่น้องน่าจะสนใจมากนะครับหลายท่านที่ เพราะแนวนี้ค่อนข้างที่จะพี่น้องชาวพุทธเราโดยเฉพาะคนไทยสนใจนะครับในหนังสือบทเขียนที่ว่าประสบการณ์ทางวิญญาณแห่งศิษย์พุทธะ นะนะครับเป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณยังไงครับหลวงปู่
ก็พระเณรที่เคยไปธุดงค์อยู่ร่วมกันบ้างปฏิบัติธรรมร่วมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขียนมาอาจจะมีปาฏิหาริย์เล็กๆมีเสียวน้อยๆฮานิดๆอะไรตามวิถีคิดของแต่ละคนที่สัมผัส
ครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจ หนังสือนะครับที่แผงหนังสือตรงข้างผลิตภัณฑ์หอมจันทร์มีจำหน่ายนะครับหนังสือนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรนะครับที่ดีเท่ากับปัญญานะครับเราจะได้ปัญญาได้วิธีคิดของหลวงปู่วิธีปฏิบัตินะครับมีหนังสือมากมายให้พี่น้องได้ซื้อไปอ่านนะครับครับผมขออนุญาตนำคำถามที่เกี่ยวกับ
นี่ยังไม่ได้เปิดรายการเลยนะเนี่ย
เปิดยังครับหลวงปู่
เปิดไปแล้วเหรอไม่ได้แนะไม่ได้แนะนำช่องทีวีอะไรเลย
เปิดแล้วครับ อ๋อวันนี้งดเว้นครับหลวงปู่ก็พูดแบบให้เข้าใจกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหา
อ๋อก็ไม่ต้องแนะนำช่องทีวีใช่ไหม
ครับผมเขาบอกว่าพยายามให้พูดน้อยๆผมเลยพูดน้อยครับหลวงปู่ แต่ว่าก็พูดไปเยอะแล้วล่ะครับ
พูดน้อยคืออะไร
คือ ให้พูดแบบธรรมะนะครับหลวงปู่
อ๋อ อันนี้เขายังถ่ายทอดสดอยู่ใช่ไหม
ถ่ายทอดถ่ายทอดอยู่ครับหลวงปู่
อ่าถ่ายทอดสดอยู่
ผม แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็จอของเราก็ยังถ่ายทอดมีรายการอยู่ครับหลวงปู่
อ่า
ยังเป็นจอสว่างครับหลวงปู่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้
เป็นเทปครับหลวงปู่
เอ่อให้
ใช่ครับ
ให้ สหภาพเขา
ใช่ครับ
ให้ให้อุบาสก
อ่า
อุบาสกสุรชัยเขาขึ้นพูดกับพรรคพวกก่อนแล้วกัน
ครับพี่น้อง
อินเทอร์เน็ต อ่าเชิญ
พี่น้องอุบาสกอุบาสิกาแจ้งวัฒนะอันดับต่อไปจะเป็นคณะอุบาสกนะครับ ที่ได้นำพระป่ามาถวายเวทีแจ้งวัฒนะของเราโดยการนำของอุบาสก สิริชัยไม้งามนะครับจะมีการกล่าวสัมโมทนียกถาครับ ขอเรียนเชิญครับ
เอาไม้อยู่ตรงนู้นเลยเอาขาไม้มาให้ส่งไม้ให้หน่อย
พี่น้องเราจะเปลี่ยนการเป่านกหวีดด้วยเสียงดังเป็นคำว่าสาธุแทนเอาลองซ้อมที่พี่น้องเวลาพูดถูกใจสา
ขอไม้ขอไม้หน่อย
ธุ
ไม้ นู่นไม้ใหม่มีไหม นู่นกำลังกำลังเปลี่ยน
ข้างหลังมั่งหรือไม่ข้างหลังก็มี
อ่ะเอาเลย
ครับกราบนมัสการหลวงปู่นะครับ ก็ ขอสวัสดีนะครับ ญาติโยม ผมเองไม่ใช่พระนะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นคนห่างวัดมากเลย แต่ได้มีโอกาสนะครับ ได้กราบหลวงปู่และผมคิดว่าในช่วงที่ผม ได้ตามท่านนะครับไปหลาย หลายที่นะครับ หลังจากที่หลวงปู่ ถูกยิงแก๊สน้ำตาแล้วผมพวกผมก็เลยต้อง ติดตามหลวงปู่นะครับผมคิดว่า
พี่สิริชัยนิดหนึ่งครับใช้คำว่าถวายแก๊สน้ำตาแทนครับ
อ๋อ ครับ ไป
อยู่
ไปไม่ถูกเลยนะครับ
ไอ้ไอ้หนูมึงอยู่นี่สักพักเดี๋ยวจะปัญญาอ่อนตาม <laughs> เวทีนี้ก็ปัญญาอ่อนกันทั้งนั้น
ก็ได้มีโอกาสไปหลายที่ครับ ผมคิดว่า ถึงแม้พวกผมในส่วนของสหภาพแรงงานการฟ้าไฟบุก จะมีภารกิจหลายที่ นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีคปท หรือแม้กระทั่ง เวทีหลวงปู่ภายใต้ ที่พวกเราเองนั้น ได้มีโอกาสมาทำบุญ ได้มีโอกาสมาเสริมสติปัญญา แล้วก็ให้แนวทางนะครับอย่างเต็มที่ วันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจนะฮะว่าจะมาที่เวทีนี้ แต่ก็ทราบว่าถ้าไปทุกเวทีแล้วไม่มีถ่ายทอดครับหรือเวทีนี้ผมเลยต้องมาเวทีนี้ครับ
สงสัยเที่ยวนี้มันจะจอดำแน่ๆเลย
อย่าให้จอดำเพราะสาเหตุเพราะผมมานะครับ เราเองก็ ทราบข่าวนะครับผมคิดว่า สหภาพแรงงานผมเนี่ยก็มีการตื่นตัวสูงมาก ตั้งแต่เหตุการณ์ในการขับเคลื่อน มีการพูดคุยประชุมกันตลอดนะครับที่มานั่งในกรรมการนั่นแหละครับ คนที่เคยเสี่ยงเป็นเสียตายต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน ดังนั้นวันนี้เราก็ประชุมกันอีก เราก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็สื่อจ้องติดตามไปที่สหภาพงานการฟ้าฝ่าผิดมากนะครับหลายช่อง เราเองก็คุยเพราะว่าเรามีสมาชิกเรามีคนในการฟ้าเป็นจำนวนมาก ดังนั้นการทำอะไรของสหภาพแรงงานนั้นเราต้องสร้างความเข้าใจ ผู้นำจะเข้าใจเองไม่ได้ถ้าตราบใดมวลชนยังไม่เข้าใจและเดินไปกับเรา ก็พรุ่งนี้ผมก็กำหนดถ้าจะเป็นสหภาพเดียวที่มีเกิดมีการเปิดประชุมใหญ่วิสามัญเพราะสหภาพแรงงานเป็นองค์กรแรงงานภายใต้กฎหมายแรงงาน เราเปิดประชุมใหญ่ สื่อมวลชนก็สนใจทางราชการก็สนใจคิดว่าเราจะไปเปิดเวทีไฮปาร์คอะไรต่างๆก็คงที่จะ เหนือความคาดหมายแล้วนะครับผมคิดว่า วันนี้บ้านเมือง ได้อาจจะเห็นแสงสว่างแห่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ตลอดเวลาผมบอกได้เลยครับว่าพวกเราเองนั้นไม่เคยมองพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งเป็นศัตรูครับ เรามองพี่น้องคนไทยด้วยกันแต่เขาเองไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหมือนอย่างที่พวกเรารู้ครับ วันนี้ มันเป็นโอกาส ที่ทำให้เห็นว่าการต่อสู้การเรียกร้องเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยได้หลุดพ้นจาก นักการเมือง ที่หาประโยชน์มาตลอดในช่วงสิบกว่าปีที่มาบริหารประเทศนั้นเนี่ย มันจะสร้างโอกาส ที่ทำให้คนไทยได้เห็นว่าเรื่องของบ้านเมืองไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของคนไทยทุกคนครับที่ต้องกำหนดอนาคตประเทศครับ
สาธุสาธุ สาธุนี่เซ็นเซอร์นะ
ก็ ถึงบอกครับว่า วันนี้คนไทย มันสร้างบรรทัดฐานผมถ้ามองครับ สร้างบรรทัดฐานการชุมนุม ที่มันถูกยกระดับที่สังคมโลกมองอย่าไปมองว่าสังคมโลกมองว่าเราประท้วงไม่นะ แต่ถามว่ามีที่ไหนในโลกครับ ที่ปักหลักชุมนุมวันนี้เนี่ยที่เริ่ม ภายใต้ต่อสู้กับ ทุนนิยมสามาน เจ็ดเดือนวันนี้สองร้อยยี่สิบสี่วัน จากเวทีคปท จนมาถึงอีกหลายเวทีแม้กระทั่งเวทีของหลวงปู่ ถามว่าที่อื่นชุมนุมเนี่ยเราติดตามดูอย่างเก่งถ้าปักหลักยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินอาทิตย์จบครับ ก็คือถอยกลับอินเดียประท้วงเกาหลีประท้วงเกาหลีนี่ส่วนใหญ่นัดกันหกโมงเย็นไปเลิกห้าทุ่ม แล้วกับม็อบมิดไนท์นะครับ แต่ของเราเนี่ย เราให้ความคิดความอ่านและยืนหยัดต่อสู้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาโดยตลอดแล้วพี่น้องคิดดูว่ากี่วันครับ ถ้าไม่ใช่หัวใจที่แกร่งกล้าในการที่อยากเห็นบ้านเมืองได้หลุดพ้นจาก อำนาจของนักการเมืองที่ฉ้อฉล นี่คือสิ่งที่ถ้าเป็นประเทศอื่นก็ต้องมีความรุนแรงที่เกิดขึ้น เกิดการบาดเจ็บล้มตายเกิดสงครามกลางเมือง แต่วันนี้ประเทศไทยเป็นไงครับอาจจะสูญเสียพี่น้องยี่สิบสามคน จากเหตุการณ์ที่ถูกทำลายกับพันธมิตรอีกประมาณสิบกว่าคนประมาณเกือบสี่สิบคน ผมถือว่าคนที่เสียสละชีวิตทุกคนคือวีรชนประชาธิปไตยที่เราต้องจดจำเขาไว้ในหัวใจของเราครับ
สาธุ
และคนที่บาดเจ็บ อีกประมาณ แปดเก้าร้อย คนหรือเกือบพันคน ถามว่าพี่น้องก็รู้อยู่ว่าการมาเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายขนาดไหน แต่ทำไมทุกคนกล้าแม้กระทั่งเสียสละทั้งชีวิต ถึงบอกครับนี่คือสิ่งที่พวกเราเองจะต้องอยู่ในความทรงจำไปแห่งการต่อสู้ และเก็บความประทับใจนั้นไว้ว่าเราอดทนอีกนิดหนึ่ง เพื่อความสำเร็จซึ่งเป็นชัยชนะของคนไทยทุกคนอีกไม่กี่วันพี่น้องครับเราทนได้ไหมครับรอได้ไหมครับ ที่เรียนพี่น้องครับ ผมเองนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นผู้นำแรงงาน และมีความเชื่อมั่นทุกครั้งที่ผมเองนำมวลชน ถึงบอกว่า พวกเรานั้นมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจกับมวลชนที่ออก เราคำนึงถึงความปลอดภัยไม่อยากเห็นการสูญเสียแม้กระทั่งบาดเจ็บเลือดตกยางออกครับ ดังนั้นผมมั่นใจนะครับในทุกเวที แล้ว หลวงปู่มีเมตตา และมีความคิดความอ่านที่แหลมคมมาก จนหลายคนถามผมแล้วก็ชมนะครับผมไม่ได้ชมหลวงปู่เลยนะครับ รับคำชมนั้นมานะครับเพื่อที่จะกราบหลวงปู่ได้เลยครับว่า วันนี้ทุกคนมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นว่าหลวงปู่ถึงแม้จะเป็น พระสงฆ์ แต่เรื่องของความรักชาติความเสียสละนั้น มัน ยิ่งใหญ่จริงๆครับผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พี่น้องเวทีนี้ได้บุญได้กุศลเต็มๆครับ
สาธุ
พี่น้องครับ วันนี้หลวงปู่ก็มีเมตตานะครับผมเองก็นั่งประชุมกันอยู่ ก็กำหนดอะไรไว้เยอะ ที่จะทำเพื่อบ้านเมืองอีกครั้งหนึ่งและมองดูมันเหมือนกับเป็นครั้งสุดท้ายที่สำคัญ แต่เมื่อได้ รับ สิ่งที่หลวงปู่ได้พูดเตือนสติ ผมเองก็เข้าไปหาพวกนะนั่งประชุมกันอยู่ ก็ประมาณสักเกือบหกโมงเย็นละห้าโมงครึ่ง ผมก็เล่าให้กับทุกคนฟัง ซึ่งในกรรมการทุกคนเมื่อฟังก็ เห็นพ้องต้องกัน เรา เป็นผู้นำแรงงานที่ก็ต้องพร้อมปรับเปลี่ยนภายใต้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ถ้าผู้นำเราเห็นว่า อะไรที่อาจจะสร้างปัญหาอะไรที่อาจจะเป็นอุปสรรคอะไรที่มันอาจจะทำให้งานใหญ่ไม่สำเร็จ ผมเรียนครับว่า เราพร้อมที่จะหยุด เราหยุดวันนี้เพื่อดูเพื่อก้าวไปข้างหน้า ผู้นำไม่มีครับไอ้เรื่อง เดินหน้าอย่างเดียวผมบอกครับว่า ไปสู่ความพ่ายแพ้ ผู้นำต้องรู้จักเดินและรู้จักถอยรู้จักอยู่กับที่ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พี่น้องครับ ผมเองนั้นอาจจะมาวันหลวงปู่ถูกถวายแก้น้ำตาไม่ได้มาแต่เย็นมาครับ และบอกหลวงปู่ไว้ว่าวันรุ่งขึ้นผมจะมาเดินกับหลวงปู่วันนั้นก็ไปที่สอนอทุ่งสองห้องแล้วก็ข้ามไปนะครับที่สโมสรตำรวจ ก็ ยืนตากแดดตากลมกับพี่น้องนะครับ ก็ประมาณสักเกือบห้าชั่วโมง แล้วก็วันที่ไปทำบุญรอพระที่วัดอ้อน้อย ก็ได้มีโอกาสไปทำบุญครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่บางครั้งเราต่อสู้ หัวใจเนี่ยนะครับ ที่สิ่งที่จะได้คือความสุขทางใจ ความสุขทางใจนั้นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ความจริงความสุขทางกายเนี่ยมันหาที่ไหนก็หาได้ แต่บางครั้ง ถ้าเราสุขทางใจได้มีโอกาสขัดเกลาจิตใจแล้วเนี่ย ผมเรียนครับว่า ใจเป็นใหญ่และใจนั้นจะทำให้เราขับเคลื่อนไม่ว่าจะเจอสภาพยังไงแต่เมื่อใจมันสู้แล้วเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขนะครับก็คงที่จะใช้โอกาสนะครับกับพ่อแม่พี่น้องณเวทีนี้ครับและก็ขอ ยืนยันนะครับว่า เราจะอยู่ร่วมกัน จนกว่าจะปิดเวทีตรงนี้และผม จะได้มีโอกาสมาอยู่กับทุกท่านและนั่นคือความประทับใจไม่ว่าจะเกิด วันใดเมื่อไรเวลาใดผมพร้อมจะมาเป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว รอสักครู่ใหญ่ๆนะลูกเดี๋ยวลงไปจะไปประชุมด้วยหน่อย มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ เนี่ยไม่รีบกลับไม่ใช่เหรอ โอเคมีเรื่องสำคัญจะแจ้งเชิญ
ครับมีหลวงปู่จะเปิดโอกาสให้คณะอุบาสกนะครับจากกฟผ.สอบถามปัญหาธรรมและก็สุขภาพเชิญได้เลยครับ
ไม่ไม่เอาดีกว่ามั้ง แค่นี้กูก็เสียวแย่
เมื่อกี้เห็นหลวงปู่ยืนเสียยกผมก็ยืนหลบไปหลบมาครับหลวงปู่ ก็ขอบคุณนะครับ
แค่แค่นี้ก็กลัวไอ้หนูมันจะหลุดเยอะแล้วนะ ไม่รู้ลงไปนี่จอกูจะดำหรือไม่นะ มึงต้องเห็นใจกูมั่งนะนะมึง เอ้า เล่นเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
เล่นต่อนะครับหลวงปู่
เล่นเล่นเล่นเออ อย่าอย่าอย่าหาเรื่องให้มากกว่านี้เลย
ครับ ก่อนที่จะเข้าในช่วงธรรมะครับหลวงปู่ช่วงคำถามนะครับผม
ตอนนี้อย่าลืมนะว่ามันกฎอัยการศึกนะโว้ยไม่ใช่ศูนย์รวมสัตว์
ใช่ครับหลวงปู่เพราะว่า
เออ
ที่จริงไม่อยากยุ่งกับการเมืองเลยครับได้ยินข่าวว่าจะยุบสรสอาจจะยุบ ดี เอส ไอ นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจริงเรื่องต้องขอโทษนะครับหลวงปู่ก่อนที่จะเข้า
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่อยาก
จริงจริงจริงหรือเปล่า
ได้ยินข่าวว่าท่านประยุทธ์พูดในที่ประชุมที่จริงไม่อยากพูดการเมืองเลยครับหลวงปู่ผมขอนำคำถาม
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วทาริสมันทำหน้าไงทาริสมันทำหน้าไง
ทาริสนั่งอยู่ข้างหลังครับหลวงปู่
แล้ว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 มันสีหน้าเป็นไงทาริสอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับทาริส
ครับ สีหน้าแบบ ไม่เกี่ยวกับ หลวงปู่จะชวนผมพูดการเมืองแล้วครับผม
เอาว่าไป
นะครับสโลกที่หลวงปู่เขียนเอาไว้นะครับว่าลูกรัก การเรียนรู้พระพุทธศาสนาผู้ที่จะเข้าถึงความจริงของศาสนานี้ไม่ใช่เข้าถึงได้ด้วยการเรียนรู้ตำราคัมภีร์อักษรภาษาหนังสือแต่มันเริ่มต้นการเรียนรู้ด้วยการเข้าใจความหมายของสรรพชีวิตสรรพสิ่งสรรพสัตว์และสรรพวัตถุแค่นี้พ่อคิดว่าเข้าถึงตัวศาสนาแล้วแหละ
ที่จริงศาสนามันก็คือความจริงของสรรพสิ่งอะลูก ศาสนาก็คือความจริงของสรรพสัตว์ ศาสนาก็คือความจริงของสรรพชีวิตและก็ศาสนาก็คือความจริงของสรรพวัตถุ ความจริงอะไรก็ความจริงที่มันมีเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่แล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายก็แตกสลายในที่สุด ทุกสรรพสิ่งสรรพวัตถุสรรพสัตว์สรรพชีวิตก็มีสภาพอย่างนี้ไม่ต่างกัน จะช้าจะเร็วจะเนิ่นนานจะ สั้นจะยาวก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสรรพสิ่งหรือสรรพชีวิตนั้นๆสรรพวัตถุนั้นๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการเข้าใจความหมายของ ความจริงแห่งสรรพสิ่งสรรพวัตถุสรรพธรรมชาติสรรพชีวิตเนี่ยนะคือกระบวนการของศาสนาแล้วเพราะพระพุทธเจ้าทรงสอนสัจธรรมคือความเป็นจริง ความจริงที่มีอยู่ในสรรพสิ่งสรรพชีวิตสรรพวัตถุและสรรพธรรมชาติ จบ
ครับก่อนที่จะเข้าถึงช่วงคำถามนะครับเกี่ยวกับในอดีตนะครับพระเจ้าได้ยินข่าวว่าคนที่ดูหมิ่นสถาบันก็จะจับขึ้นไปสู่ศาลทหารขอนำสู่คำถามในอดีตครับหลวงปู่
นะอะไรอะไรนะอะไรอะไร
หลวงปู่จะชวน
พรุ่งนี้กำลังจะนึกอยู่ว่าจะไปเขียนเตือนประยุทธ์ว่าเรื่องจัดการเรื่องดูหมิ่นสถาบันให้ด้วยช่วยอาตมาหน่อยเลยเอาเมื่อกี้ว่าอะไรเมื่อกี้ว่าอะไร
ผมไม่อยากคุยนะครับเห็นบอกว่าท่านประยุทธ์คุยในที่ประชุมว่าใครที่หมิ่นสถาบันจะจับขึ้นศาลทหารได้หมดขอนำเข้าอดีตนะครับใน
ลูกหลานราชสีห์นิ่งอยู่ทำไม อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะธรรมะล้วนๆเลยนะโยมนะ
ยังไงผมก็ไม่ค่อยได้เกี่ยวนะครับพอดีหลวงปู่นั่งอยู่ข้างบนนะครับผมนั่งอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่า หลวงปู่ครับเป็นคำถามนะครับในอดีตนะครับเป็นที่มาของพระปางห้ามญาติของหลวงปู่ในอดีตนี้ครับในสมัยพระเจ้าก็เคยมีพระญาติของพระเจ้าครับเคยทะเลาะกันโดยเฉพาะเรื่องน้ำแล้วก็พระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือใช่ไหมหลวงปู่หลวงปู่อยากให้หลวงปู่ได้ครับ
ใช่ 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 ยกทัพยกทัพมารบกันแล้วพระศาสดาก็ต้องมาห้าม เรียกว่าสร้างพระปรางห้ามญาติเกิดขึ้นตามหลังภายหลังมา รบกันก็ด้วยอำนาจของการแย่งน้ำเข้านาเพราะตระกูลของพระศาสดาทั้งฝ่ายพ่อและก็ฝ่ายแม่ก็คือเป็นชาวนา เป็นชาวนาเพราะงั้นเมื่อถึงยามฤดูแล้งมันมีช่วงที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแม่น้ำโลหินีมีปัญหาน้ำแล้งแห้งผาก ก็ต้องมาแย่งน้ำกันทำนาก็เลยต้องมาเข็นฆ่าลบลาฆ่าฟันกันพระศาสดาทรงเห็นว่ามนุษย์เห็น เห็นวัตถุสำคัญกว่าชีวิตนั่นเป็นสิ่งที่เห็นผิดก็เลยต้องออกมาแสดงการห้ามปราม ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างพระปรางปางห้ามญาติ อย่างนี้ให้ให้ทำเป็นพันองค์มันก็ห้ามไม่อยู่เพราะคนสมัยนี้มันหน้าด้านหน้าทน เออหน้าด้านหน้าทน ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ารัฐบาลอยู่ไหน เอามาเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลเอากลับมาใหม่กลับมาใหม่ใช่ เอาว่าไปจบ
ครับก่อนที่จะเข้าหลวงปู่ครับเวทีของเราจัดว่าเป็นเวทีที่
เป็นเวทีธรรมะ
เป็นเวทีธรรมะเป็นเวทีที่มีความสุขเพราะว่าเวทีของเราเป็นความสามัคคีใช่ไหมครับหลวงปู่
อืม
ได้ยินข่าวว่าจตุพรตอนเข้าไปหน้าเหลือสองนิ้วนะครับหลวงปู่ครับ เวทีเรานะครับ
อะอะไรนะอะไรนะ
คือจตุพร
ไม่ไม่ข่าวเมื่อกี้ข่าวอะไร
จตุพรตอนที่ประยุทธ์เรียกเข้าไปหน้าเหลือสองนิ้วครับหลวงปู่เวทีเราสุโขสังฆสสามัคคีนะครับหลวงปู่อยากให้หลวงปู่อธิบายคำว่าความสามัคคีนำมาซึ่งความสุขนะครับหลวงปู่
นั่น เออความสามัคคีเนี่ยที่จริงความสามัคคีอะไรล่ะมึงเป่าอะไรอ่ะปิ๊ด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 อะไรของมึงเนี่ยนี่มันรายการธรรมะนะเว้ยมึงเข้าใจไหม คุณสุรชัยมาอยู่เนี่ยนานเดี๋ยวจะปัญญาอ่อนไปเองแหละนั่งนั่งที่นี่เขาอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละไม่มี <laughs> เอ่อความสามัคคีมันก็บอกแล้วอ่ะนะ เอ่อความสุขได้มาจากความรักใคร่ปรองดอง บ้านเมืองเราสมัยอดีตนั้นเรามีสิ่งนี้อยู่เป็นเป็นทุนเป็นต้นทุนเดิมของสังคมไทย แต่หลังจากมีลัทธิทรราชปรากฏขึ้นเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาในความสุขชนิดนี้มันโดนเลือนหายไปมันโดนทำลายไปเสียสิ้นด้วยลัทธิทุนนิยมเสพนิยมอุปถัมภ์นิยมแล้วก็ ประชานิยม มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับจุดอ่อนแอของบ้านเมืองจุดอ่อนแอของสังคมไทยแล้วก็เป็นจุดด้อยของประเทศชาติ ซึ่งจะทำให้คนที่คอยฉกฉวยโอกาสอย่างแข็งแรงเนี่ยทำลายทำลายได้ทุกทุกการทุกสมัย แล้วมันก็เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วกำลังเกิดเหมือนกับเหมือนกับปลวกที่คอยกินเสาเรือน ให้สั่นคลอนไส้กลวงเหลือแต่เปลือกข้างนอกแล้วเมื่อไหร่จะล้มก็ไม่รู้วันนี้พวกเราออกมาสู้ก็เพื่อป้องกันปลวกและกำจัดปลวก แล้ววันนี้ลูกหลานทหารเขาก็ใช้ยาแรงเพราะเราใช้ยาลูกๆของคลำอยู่แต่เสาเรือนมานานเขาก็ขอใช้ยาแรงบ้างเราก็ต้องเปิดทางให้เขาใช้อย่าไปขัดขวางทางยาของเขาอันนี้เป็นรายการธรรมะนะจ๊ะไม่เกี่ยวอะไรกับ รายการมันมันแถไปเองเรื่องปวกเรื่องอะไรประมาณนี้จบ
ครับก่อนที่จะประกาศเรื่องรถครับหลวงปู่เห็นท่านประยุทธ์ถามว่ามีการเลิกใช้แล้วไอ้ไอ้สรสเรื่องรังแกแล้วคุณทวินโดนโดนอะไรบ้างไหมคุณทวินบอกว่ายังโดนแค่ขึ้นปราศัยยังโดนข้อหากบฏเลยบอกท่านทวินพูดอย่างนี้นะครับหลวงปู่รถโตโยต้าทะเบียนสสลาสฤษีนะครับสามเก้าเก้าหกลืมเปิดไฟทิ้งไว้ครับ
มึงก็พาไปอีกแล้ว จะจะจะทวินพูดว่าไงนะทวิน
เอ่อในผมแค่ขึ้นปราศัยนี่ก็โดนข้อหากบฏนะครับท่านทวินบอกท่านประยุทธ์ครับเอ่อครับครับหลวงปู่ครับขอนำ
อ๋อเหรอ อ๋อ ต้องถามทาริศทาริศทำไมถึงให้เขาหาง่ายเหลือเกิน
เอ่อขอนำเมื่อกี้ลืมไปครับหลวงปู่เอ่อปุจฉา
วิสัชนา
วันนี้เป็นวันอัฐมีบูชาเราควรปฏิบัติอย่างไรให้ได้บุญครับ
วันนี้เหรอ ไม่ใช่มั้งถ้าวันนี้อาจจะมีบูชาพรุ่งนี้ก็เข้าพรรษาสิ วันอัฐมีบูชาคือวันถวายพระเพลิงพระศพพระพุทธเจ้ามันอยู่ใกล้กับวันเข้าพรรษา ไม่ใช่วันนี้ จบ
น่าจะเป็นวันอุโบสถนะครับวันวันพระแปดค่ำนะครับคงไม่ใช่วันอัฐมีบูชานะครับคุณนพทวนครับที่ต้องกลับไปครัวหลวงปู่นะคะฝากบอก
อืม
ไม้ด้วยว่าพี่ขอเป็นเอาลืมดูก่อนครับ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ ขอโทษทีครับหลวงปู่ผมลืมอ่านก่อนเขาเขียนอะไรไม่รู้
อะไรต้องเอาจดหมายเมียมาอ่านให้ชาวบ้านฟัง
พี่พี่นิดเหรออ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
อ๋อพี่พนมทวน พี่ต้องกลับไปครัวหลวงปู่นะฝากให้ด้วยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรักค่ะพี่นิด อดีตสรกฟภครับ การไฟฟ้านะครับ ไม่ไม่ใช่จดหมายเมียผมครับหลวงปู่ เอ่อ ขอนำ อยู่หลวงครัวครับหลวงปู่มีคำถามครับหลวงปู่ว่า ปุจฉา
วิสัชนา
เหตุที่ห้ามพระฉันเนื้อสัตว์สิบชนิดถ้าไม่ใช่พระกินเนื้อสัตว์สิบชนิดจะมีผลอย่างไรบ้างครับ
เนื้อสิบชนิดเนี่ยเนื้องูเนื้อเสือเหลืองเนื้อเสือดาวเนื้อเสือโคร่งเนื้อ หมีเนื้อมนุษย์อะไรเนี่ยนะมันกินแล้วมันทำให้เกิด เขาเรียกว่าโลกวัชชะโรคติเตียนในยุค สองพัน กว่าปีก่อนแต่เดี๋ยวนี้เห็นมันกินกันไม่เกลื่อนไปหมด แต่พระน่ะฉันไม่ได้เพราะเป็นข้อห้ามแต่ชาวบ้านกินแล้วเป็นอะไรชาวบ้านกินแล้วก็อิ่มมาสิลูก จบ
ท่านใดอยากจะอิ่มเราก็กินเนื้อสิบประเภทที่ว่านะครับปุจฉา
วิสัชนา
กระผมเป็นโรคหูตึงทั้งทั้งที่อายุเพิ่งจะอายุสี่สิบจะต้องใช้ยาอะไร ที่หลวงปู่ทำกินรักษาโรคกรุณาชี้แนะด้วยขอรับ
ต้องดูว่ามาจากอะไรอ่ะบางทีจอแก้วหูมันอักเสบหรือไม่ก็ลม อัดค้างๆอยู่ในช่องหู หรือไม่ก็เกิดจากโพรงไซนัสอักเสบมันมีหลายสาเหตุมากไอ้โรคหูตึงเนี่ยหรือไม่ก็โรคติดเชื้อ แบบที่ซาร่าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะใช้น้ำมันหยอดเข้าไปได้ ต้องดูให้ชัดก่อนคือต้องมาตรวจต้องเป็นสัปดาห์หน้ามั้งที่เขาจะมีการเปิดอโรคยาคลินิกนะ จบ
ครับขอเป็นคำถามถัดไปเกี่ยวกับเหรียญคารุปุปุจฉา
วิสัชนา
อยากทราบวิธีทาน้ำผึ้งที่เหรียญเบญจมมหาโพธิสัตว์ว่าต้องทา วันที่เท่าไหร่และพระกริ่งอวโรทำแบบเดียวกัน